ครับเราให้ ลาบเลยนะ ได้ ลงหัว
ที่มาก็
ชี้แนะขอบคุณเสียนักเยาวราช
กัลยา ครับผม แล้วก็หลวงพ่อคม พร้อมกับหลวงพ่อโตกับพ่อคม คณะศิษยานุศิษย์นำโดยพี่ตุ้มกัลยา และทีมงานคณะศิษยานุศิษย์นะครับจะมีการยุทธกรเข้านะครับทางด้านพี่ดุยพี่ปึกนะครับและใจอีกหลายหลายท่าน กราบขอบพระคุณครับ
คุณแอดปากคลอง
คุณแอดปากคลองแอดปากคลอง ครับ
คุณนายปากคลอง ไม่เป็นไรพูดได้มันยังต่อไม่เท่าไหร่คุณแอดปากคลองคุณนายปากคลอง คุณเพลินปากคลองนะครับพี่น้องปากคลองตลาดของเราวันนี้โดยเฉพาะคุณเปาวันนี้มาด้วย
สวยไปดีสวย นิ่งนิ่ง แจ๋วสวย สวยหลานสวยสวย สวยยอมยก ขอเชิญครับผมเลยครับ ศิษย์หลวงปู่ทับครับ
หกชั้นเหยียบหัวชูสองครับบนแพนะครับ
ขอบคุณทุกกำลังแรงใจน้ำใจหลายๆท่านขอบคุณพี่ตุ้มและกัลยา